อ้นศิลปะสวัสดีพี่น้อง วันนี้อ้นศิลปะ สิพาพี่น้องมารับชมผลไม้ป่าบ้านเฮาพี่น้องนี่ ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหน่วยอิหยังพี่น้องนี่ แต่บ้านผมเอิ้นหน่วยบักแข้งโก๋พี่น้องเด้อนี่ อันนี้ก็เป็นการย้อนวันว่านพี่น้องเด้อ สิพามาแกะหน่วยสุกกินพี่น้องนี่หน่วยสุกก็ได้หลายหน่วยอยู่นี่ เอาหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยสุกก็สิหน้าตาหน้านี่พี่น้อง ซีมเลยพี่น้องซีมเลย รสชาติแซ่บเพื่อพี่น้อง บ่ได้กินประมาณ ยี่สิบกว่าปีได้พี่น้องนี่ ผ่านมากอะ ยี่สิบกว่าปีได้ที่บ่ได้กินพี่น้อง เพิ่งขี่รถผ่านเห็นก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง หน่วยสองพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหน่วยหยังเนาะพี่น้อง หน่วยที่สาม กล้องมันก็บ่ค่อยชัดปานใดพี่น้อง หน่วยที่สี่พี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้องอันเป็นการเก็บบรรยากาศและย้อนวันว่านพี่น้องเด้อ ย้อนวันว่านพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้อง